พ่อพระเอกนางเอกตำหนิ นะครับ ที่ ผมพูดนา ผู้ว่าจ้างเป็นใคร นะ ยูทูบเบอร์ทุกคนก็จะรู้ดีนะฮะ ส่วนมากผู้ว่าจ้างสวมรอยด้วยเป็น FC แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะ หวังดีหวังร้ายกับยูทูบเบอร์นะฮะแต่เอาเงินมาล่อ เอาเงินมาให้โอนมาให้ซื้อของให้ นะฮะแล้วผมสังเกตช่อง YouTube ผู้หญิงคนนั้น เขามีเงิน นะเขาได้เงิน ซื้อมือถือเครื่องละ 4,000 40,000 เนี่ยขอโทษครับ 40,000 กว่า ซัมซุงของแพงเลย 40,000 กว่านะครับ แล้วก็ซื้อมอไซค์ มีมอไซค์ใหม่นะ มอไซค์ใหม่มอไซค์3ล้อมอไซค์สกูตเตอร์มอไซค์ใหม่ แล้วมีเงินอยู่ มีเงินเช่าบ้านนะ มีเงินซื้อทอง นะครับ ผมก็สังเกตนะ ถ้ารายได้ YouTube มันไม่ถึงขนาดนั้นได้ขนาดนั้นนะครับ นะ ถ้าคุณ ว่าได้เยอะขนาดนั้นคุณก็เอามาโชว์เหมือนไอ้สุเทพเลย นะ แต่เอาความจริงมาพูดนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับนะ บางช่องยูทูบเบอร์ก็มี FC เอาเงินมาล่อโอนเงินมาให้ใช้เงินมาล่อ ตีสนิทนะ เพื่อหวังว่า อยากให้ มาสืบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซื้อของให้อย่างเงี้ย ถ้าเขาเห็นเงินแล้วถ้าไม่ทำตามนะ ถ้าได้เงินแล้วถ้าไม่ทำตาม มันจะผิดคือว่าเรียกว่า ผิดใจกันหน่อย หรือว่า ขัดใจกัน คุณต้องทำงานให้สำเร็จก่อนที่เขาจะให้เงินคุณ นะฮะ อันนี้คือประเด็นนะครับ กระบวนการว่าจ้างจริงๆนะฮะตอนนี้ในวงการยูทูบเบอร์ เคียงข้างลุงป้านะครับ เอ้ยเคียงข้างพ่อพระเอกนางเอกนะครับ แล้วต่อไป ก็จะทำนะทำ บ่อยๆนะครับ เพื่อต้องการเงินอย่างเดียว ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ เขาไม่ได้รัก พ่อพระเอกนางเอกนะ เขารักด้วยผลประโยชน์เรื่องรายได้ทำ YouTube เรื่องเงินที่ว่าจ้างของ FC หรือว่า ใครก็ตามที่ โอนเงินมาให้ ซื้อสิ่งของมาให้ อยากให้ FC มาฟังผมไว้ เป็นตัวอย่าง ยูทูบเบอร์ตอนนี้เคียงข้าง จะทำร้ายเขาเอง นะ ผมพูดด้วย จากใจเลย ยูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างเขาจะย้อนไปทำร้ายเขาเองพ่อพระเอกนางเอก นะ ถ้าไม่เชื่อนะครับผมมีพยาน นะ ที่เคยเห็นกัน ที่คุยกันแต่เราไม่สามารถออกมาพูดได้ในช่วงที่เราอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวจะมีปัญหากัน แล้วยูทูบเบอร์ก็ หลังกล้องก็มีปัญหากันทะเลาะกันวอกแวงกันแต่ไม่ออก ไม่เอามาออก ไม่เอามาเป็นข่าวไม่เอามาเป็นประเด็น นะครับ ไลน์นี้นะครับคลิปนี้นะฮะ ใครจะเชื่อ ก็ได้ใครไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมพูดด้วยความจริงจากใจ นะ ต่อไปข้างหน้า อาจจะ ผิดใจกันทะเลาะกัน นะ เหมือนที่ผมเคยเจอมาก่อนโดนมาก่อน อาจจะทำร้ายพ่อพระเอกนางเอกด้วยซ้ำยูทูบเบอร์เคียงข้าง ดูต่อไปนะครับ เพราะมันมี ตัวอย่างมาแล้ว เส้นขน3เส้น ที่เจ้าหน้าที่เอาไปเป็นหลักฐาน ก็อาจจะ ได้มาจาก การ รับจ้าง จากผู้ว่าจ้างนี่แหละครับเป็นขบวนการ เส้นหมอยเส้นขน3เส้นนี่แหละ แต่ผมไม่อาจจะพูดได้ช่วงเวลานั้น แต่ผมเห็นจริง เพราะว่าเส้นหมอยเส้นขน ส่วนมากจะล่วงอยู่ในห้องน้ำตกในห้องน้ำ เส้นผลเส้นหมอย ใช้ห้องน้ำมันจะร่วง เราสามารถแยกได้เส้นขนกับเส้นหมอย นะ ไม่รู้ละ เราเก็บ ถ้าคนที่รับจ้างนะครับ ผู้หญิงคนนั้นช่องนั้นนะ เขาเห็นเส้นขนในห้องน้ำเส้นผม ร่วงในห้องน้ำของพ่อพระเอกนางเอกเขาก็เก็บใส่ถุง เป็นหลักฐานแล้ว ตัวเขาใส่ถุงมือด้วยนะฮะ มีป้องกันด้วยนะครับ ใส่ถุงมือทำความสะอาด ในห้องน้ำเหมือนแม่บ้านเนี่ย แต่หลังๆมาผมเห็นประกบกัน เพราะมี FC ว่าจ้าง ให้ช่อง YouTube ช่องนี้ผู้หญิงคนนี้ ประกบ แม่นางเอก เดินตามแม่นางเอกประกบเอาใจ แม่นางเอกนะฮะ เดินประกบเลย ตามเลยฮะผมสังเกตมาตลอดครับไปไหนไปไหนก็ตามนะฮะนอกจากเขาไม่อยากให้ไปด้วย ไปธุระของเขา ถ้าไป เป็นกลุ่มเนี่ยเขาจะเดินตามประกบเลยเอาใจพ่อไอ้แม่นางเอก เพื่อ ต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากผู้ว่าจ้างที่เขาจ้างมา ให้ประกบเลย และก็ อยากรู้ ความลับ อยากรู้สิ่ง ต่างๆจากแม่นางเอกพ่อนางเอก มีครับมี นะกระบวนการว่าจ้างให้ยูทูบเบอร์ต้องทำ นะฮะ คนเราเห็นเงิน ศักดิ์ศรีกินไม่ได้พอเห็นเงินหน่อย ก็ต้องทำนะฮะทำแบบเนียนแบบไม่ให้ใครรู้ คล้ายๆช่องน้องคนหนึ่งนะฮะที่โดนจับได้ น้องคนหนึ่งที่ช่องอ้วนๆน่ะ ที่โดนจับได้ พอโดนจับได้ก็ต้อง ปลีกตัวนะ ต้องลากลับบ้านเลย คลิปนี้ขอลงเพียงแค่นี้ครับเป็นเรื่องจริง ไม่ได้อิงนิยาย เอาไปคิดกันนะครับ FC นะ เอาไปคิดกัน ที่ผมพูดมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า FC ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจั๊บยวนนะครับผมมี3รสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับรสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ Vios Channel